ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมหาชนะชัย ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำนักศึกษาเข้าทดสอบผ่านระบบ Digital Testing การสอบเทียบระดับการศึกษา ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคนิคยโสธร วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับตำบล จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ระดับประถมศึกษาประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับตำบล อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับตำบลจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สกร Learn to Earn ปลูกพืชท้องถิ่นสร้างรายได้สกรระดับอำเภอมหาชนะชัย ณ สกรระดับตำบลทั้ง สิบ แห่ง วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับตำบล จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์รายวิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับตำบลทั้ง สิบ แห่ง วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับตำบล จัดโครงการรู้เท่าทันพิษภัยบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และรณรงค์ป้องกันยาเสพติดสกรระดับอำเภอมหาชนะชัย ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับตำบลทั้ง สิบ แห่ง ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ ห้าถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับตำบล ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ เพื่อสร้างเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้ประชาชนทั่วไปในชุมชน ณ พื้นที่สกรระดับตำบลทั้ง สิบ แห่ง วันที่ ห้าถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับตำบล จัดกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลม่วง ตำบลสงยาง ตำบลคูเมือง ตำบลพระเสา และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบึงแก่ และในระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับตำบลพระเสา จัดกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง หลักสูตรทอผ้าพื้นเมือง ณ สกรระดับตำบลพระเสา อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ตำบล ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านหนองตูตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ตำบล ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคุ้ม ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร งานนโยบาย กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางปริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอมหาชนะชัย พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมการจัดงานรัฐพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมอำเภอมหาชนะชัย มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสร้างสะพานทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณทุ่งบัวแดงบ้านสำโรง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีในวันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณทุ่งบัวแดง บ้านสำโรงหมู่ที่ เจ็ด ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมหาชนะชัย เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอมหาชนะชัย ณ ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางปริชาติบุญกอง ผอ.สกรระดับอำเภอมหาชนะชัย พร้อมกับครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลฝยาด ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันวันอานันทมหิดล ณ โรงพยาบาลมหาชนะชัย อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวปิยาพรโพแสงข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ด้านการเงิน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการและบุคลากร สกรระดับอำเภอมหาชนะชัย เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดสำหรับสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางปริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอมหาชนะชัย พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอมหาชนะชัย ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ณ บ้านดงยางหมู่ที่ ห้า ตำบลบากเรือ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ครูสกรร่วมพิธีเชิญผ้าไตร และพุ่มดอกบัวถวายแด่พระครูวิจิตรธรรมาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอมหาชนะชัย ค้อวังชั้นเอก ในโอกาสเลื่อนสมณศักดิ์ ณ อุโบสถวัดกลางโพชัย ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมหาชนะชัย ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ